หวัดดีนับงื้องื้อเธอขา ตื่นนอนมาล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวสไตล์อีบอยเซ็ตผมทูบล็อกเป็นตัวแสกหีควาย ผมแม่งวัยรุ่น taste ดีรอรับอุนเธอที่หน้าหอศิลป์เสพศิลป์เล็กๆน้อยๆยืนแอคหีเล่นอัพลงโซเชียลแคปชั่นพระเจ้าสร้างเรามาแต่กลับสาปให้รักศิลปะ กูฟังเพลงได้หลายแนวฮิปฮอปเคป๊อปเจร็อกกูก็ฟัง กูชอบฟัง The Weeknd เสียดายไอสัตว์รู้จักแค่ Die For You กูแม่งโคตรจะแพรวพราวสาวๆหน้าไหนก็บอกว่ากู taste ดี หอศิลป์กำลังจะปิด ขอใส่กระโปรงแป๊บเดี๋ยวแวบไปตึกแดง แต่งสไตล์ยูนิเซ็กเป็นกับผู้ชายแท้แอบดีสัตว์ ถ่ายรูปแบบไม่เห็นหน้าและใส่เสียงซาวไปเบบี้บู กูแม่ง taste ดีหล่อเท่กูเป็นพระไมโครเวฟจากกูฟรีดอมแอเรีย ไม่ต้องมาล้อกูเลยนะไอสัตว์เดี๋ยวกลายเป็น loser แบบไม่ทันตั้งตัว fuck you loser ขี้ฉา อุนเออนับดีกว่านับอุนเธอ ขอให้ผู้สายลมแสงแดดก็ไม่เอากับเธอไว้ด้วยความรักนังงับ ลาก่อนคนสวยของผมได้ยืนแอคขี่รอที่หน้าหอศิลป์